3.8 นะเขาให้หา particular solution เพราะเขาให้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นมาด้วย นั่นคือเราต้องหา general solution ให้ได้ก่อนนะคะ เราก็ไปหา characteristic equation ก่อน characteristic equation เราก็จะได้ออกมาว่ามันคือ r กำลัง 3 ลบ 5r กำลัง 2 ลบ 22r บวก 56 เท่ากับ 0 เราก็ใช้หลักการหารของเราเมื่อกี้เลยนะคะ เรียงก่อน r กำลัง 3 r กำลัง 2 r กำลัง 1 r กำลัง 0 ถ้าสมมุตินะไม่มีเทอมนี้ ตรงนี้เราต้องใส่นะคะว่ามันเป็น 0 อย่าข้ามไปเด็ดขาดนะคะ ต้องมีให้ครบสัมประสิทธิ์ของ r ยกกำลังต่างๆ ไล่เรียงกันลงมาจาก r ยกกำลัง n จนถึง r กำลัง 0 นั่นเอง แล้วก็ใส่มาตรงนี้เป็นเลข 1 ลบ 5 ลบ 22 56 นะคะ เราก็ไปสุ่มเลขจาก 56 ใช่ไหม 56 คืออะไรอ่ะ 8 7 ถูกไหมคะ 8 7 คราวนี้ 8 ก็แยกตัวประกอบได้อีกว่ามันมีอะไรอีกคะ 2 กับ 4 2 คูณ 4 คูณ 7 ใช่ป่ะคะ งั้นเราจะสุ่มเลขอะไรก็ได้ อันนี้มันตั้ง 56 ถ้าเราสังเกต ครูก็เอาตัวไกลๆไว้ก่อนเลย เอา 7 ก็จะได้ว่า 7 ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น 1 7 1 7 เครื่องหมายบวก บวกกันก็ได้ 2 7 2 14 อันนี้จะได้ลบ 8 8 7 56 ติดลบ อ้าว ได้ 0 แปลว่าหารลงตัว แปลว่าเราได้แล้วว่า r 1ของเราเป็น 7 ถูกไหมคะ ตัวนี้หารไปแล้วจาก r กำลัง 3 หารไป r 1ก็เลยเหลือ r กำลัง 2 สิ่งที่เราได้ตรงนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ r กำลัง 2 r กำลัง 1 แล้วก็ r กำลัง 0 หรือเขียนง่ายๆว่ามันก็คือ r กำลัง 2 บวก 2r ลบ 8 เท่ากับ 0 ซึ่งเราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 8 ก็คือ 4 2 ใช่ป่ะ ก็กลายเป็นบวก 4 ลบ 2 เท่ากับ 0 แปลว่าเราได้แล้วว่า r ตัวที่ 2 ก็คือลบ 4 r ตัวที่ 3 ก็คือ 2 นะคะ ได้ครบแล้ว r 1 r 1 r 2 r 3 เราจะได้แล้วว่า general solution เราก็เขียน general solution ของเราได้แล้วนะคะ general solution ก็คือ y เท่ากับ c 1 e กำลัง 7x บวก c 2 e กำลังลบ 4x บวก c 3 e กำลัง 2x เราไม่จำเป็นต้องเรียงเหมือนเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปหาคำตอบนะคะ ที่เป็นผลเฉลยเฉพาะหรือ particular solution เราจะต้องได้ค่าที่เป็นสัมประสิทธิ์ c 1 c 2 ที่คูณอยู่กับ e กำลังต่างๆ นี้เหมือนกันเมื่อเปรียบเทียบพจน์ต่อพจน์นะคะ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บเรากลับไปที่การหา สัมประสิทธิ์นะคะหาค่าสัมประสิทธิ์ เราก็จะหา c1 c2 แล้วก็ c3 คราวนี้จะหา c1 c2 แล้วก็ c3 ได้นะคะเราต้องใช้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นก็คือตรงนี้ ค่าเริ่มต้นเรามี diff เห็นไหมคะ อันดับ1กับ diff อันดับ2เมื่อกี้เราได้แล้ว y ของเราตัวนี้เดี๋ยวเรา จะหา y 0เท่ากับ1ก็แค่แทน x เป็น0ลงไปนะคะแทน x เป็น0ลงไป แต่เราหา y prime ไว้รอก่อนเนาะ จาก y ครูเขียนตรงนี้แล้วกัน c 1 e กำลัง 7x บวก c 2 e กำลังลบ 4x บวก c 3 e กำลัง 2x เราหา y prime x ก่อนเลย y prime x ก็ diff ทีละก้อน diff e กำลัง 7x ก็ได้ 7 e กำลัง 7x diff e กำลังลบ 4x ก็ได้ลบ4 c 2 e กำลังลบ 4x แล้วก็บวก2 c 3 e กำลัง 2x ส่วนอีกอันนึงคือ y double prime ก็ diff ต่อ นะคะอันนี้จะเขียนเป็น49 c 1 e กำลัง 7x ก็ได้ลบ 4 ตัวนี้e กำลังลบ 4x ก็ได้ e กำลังลบ 4x diff ไส้ก็ได้ลบ4ก็กลายเป็นบวก16 c 2 e กำลังลบ 4x แล้วก็บวก4 c 3 e กำลัง 2x นะคะแล้วก็จากที่เราบอกว่า y 0เท่ากับ1 y prime 0เท่ากับลบ2แล้วก็ y double prime 0เท่ากับลบ4เราก็แทนค่า x ลงไปด้วย0นะคะในแต่ละอันแล้วก็จับมาเท่ากับค่าที่เงื่อนไขเขาให้นี้ ก็จะได้ว่า y 0เท่ากับ1ก็แปลว่า แทน x เป็น0ลงไป e กำลัง0ได้1อยู่แล้วแปลว่าครูได้สมการที่1ก็คือ c 1บวก c 2บวก c 3เท่ากับ1ถัดมา y prime 0นะคะครูก็จะได้ 7 c 1ลบ4 c 2บวก2 c 3เท่ากับลบ2และอีกอันหนึ่งก็คือ49 c 1บวก16 c 2ลบ4 c 3เท่ากับลบ4อันนี้เรียกว่าเป็นระบบสมการ เราเรียนใน Linear Algebra มาแล้วเราสามารถหาคำตอบของระบบสมการนี้ได้ เราเรียนในม.ปลายมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้หน้าที่ของเราต้องกลับไปหาให้ได้ว่าค่าของ c 1 c 2แล้วก็ c 3ของเรา คืออะไร นะคะ c 1 c 2 c 3นะเราหาคำตอบออกมาได้นะคะตรงนี้ จะได้ออกมาว่าคือ c 1นะคะก็จะได้เป็น ลบ48 ส่วน 165 c 2จะได้มาเป็น 70 ส่วน 165 แล้วก็ c 3จะได้ออกมาเป็นลบ ติดบวกนะคะ148 143 อันนี้แล้ว143 ส่วน 165 นะคะ เราก็จะได้ผลเฉลยเฉพาะนะคะ particular solution ก็คือเอา c 1 c 2 c 3เข้าไปแทน ครูเอา 165 ออกได้เนาะ กลายเป็นลบ 48 e กำลัง 7x บวก 70 e กำลังลบ 4x แล้วก็บวก 143 e กำลัง 2x นั่นเอง เพราะเอา 165 ออกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบของเราในข้อนี้นะก็ไปดูตรงส่วนของการหาผลเฉลยของระบบสมการด้วยนะคะ ลองไปฝึกหาดูตรงนี้ ข้อ 3.9 นะคะ หา general solution เฉยๆ ก็ต้องเขียน characteristic equation ก่อน ได้ออกมาเป็น r กำลัง 5 ลบ 15r กำลัง 4 บวก 84r กำลัง 3 ลบ 220r กำลัง 2 บวก 275r แล้วก็ลบ 125 เท่ากับ 0 อันนี้เลขสุ่มง่ายมากเลย ก็คือเลข 5 ใช่ไหม ลองเลข 5 เลข 1 ก็ได้นะคะ ต้องลองดูอันนี้ สุดท้ายแล้วครูจะได้ออกมาว่ามันคือ r ลบ1นะ ถ้าสมมุติไปหาสังเคราะห์แล้วเขียนให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบ ก็จะได้เป็น r ลบ1 r ลบ5กำลัง 2 r กำลัง 2 ลบ 4r บวก 5 เท่ากับ 0 ครูก็จะได้ว่า r 1ของครูคือ 1 r 2ก็คือ 5 r 3ก็คือ 5 ทำไมต้องเขียนแบบนี้ เพราะว่าไอ้นี่มันกำลัง 2 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันซ้ำกันเลข 5 เนี่ย แล้วก็ r 4กับ r 5จะเป็นอันเดียวกันก็คือเป็น complex ได้ 2 บวกลบ i นั่นเอง พอเราได้ r 1จนถึง r 5หรือรากของสมการลักษณะเฉพาะแล้ว เราก็มาเขียนเป็น general solution ได้แล้ว y ของเราก็คือ c 1 e กำลัง x เห็นไหม r 1 x r 1เป็น 1 บวก c 2 e กำลัง 5x บวก c 3 e กำลัง 5x แต่ซ้ำก็เลยต้องคูณ x ใช่ไหมคะ บวก c 4ก้อนนี้จะได้ออกมาเป็น cos กับ sin นะคะ r 4กับ r 5เป็น e กำลัง 2x cos x บวกกับ c 5 e กำลัง 2x Sin x นั่นเองก็จะเป็น general solution สำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะมี c ทั้งหมด 5 ตัว ODE order 5 ใช่ไหมคะ มี unknown ที่ไม่ทราบค่าตรงนี้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน รากของสมการลักษณะเฉพาะก็จะมีออกมา 5 ค่า ซ้ำเราก็เขียนยังไง เราก็รู้เป็น complex เราเขียนยังไงนะคะ หรือแม้แต่ complex ซ้ำเราก็เคยเขียนมาแล้วด้วย